เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าเป็นสิวแบบนี้เรียกว่าอะไร และใช้ยาตัวไหนดี สวัสดีครับหมอเก่งนายแพทย์วรพัฒน์นะครับ ก่อนอื่นเลยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปตอนใหม่ๆเกี่ยวกับเคล็ดลับการดูแลผิวและปัญหาสิวนะครับ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง รู้ไหมครับว่าเรามักเป็นสิวบริเวณไหน เรามักเป็นสิวบริเวณที่มีต่อมไขมันอยู่เยอะ อย่างเช่นบริเวณใบหน้า หน้าอก หรือว่าหลังส่วนบนคำถามยอดฮิตที่หลายคนมักถามหมอก็คือว่า เป็นสิวแบบนี้ใช้ยาทาตัวไหนดี ก่อนที่จะตอบคำถามนี้ได้ หมอว่าเราต้องรู้จักก่อนว่าเราเป็นสิวอะไรนะครับ เพราะว่าสิวแต่ละชนิดเนี่ยก็ใช้ยาไม่เหมือนกัน โดยปกติเราแบ่งสิวออกเป็นสองชนิดนะครับ ก็คือสิวอุดตันกับสิวอักเสบ สิวอุดตันแบ่งออกเป็นสิวหัวปิดหรือว่าหัวขาวนะครับ จะเห็นเป็นตุ่มสีขาว ถ้าเกิดเราเอามือดึงผิวหนังให้ตึงขึ้นเนี่ย จะเห็นตุ่มสีขาวชัดเจนขึ้น สิวอุดตันอีกชนิดหนึ่งก็คือสิวอุดตันหัวปิดหรือว่าสิวหัวดำนะครับ สิวชนิดนี้เนี่ยจะเห็นเป็นตุ่มเล็กๆสีดำ กลับมาสู่คำถามที่ว่าสิวอุดตันใช้ยาอะไรดี ยาที่ละลายสิวอุดตันได้ดีก็คือยากลุ่มเรตินอยด์นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง เรติโนอิน มียี่ห้อ เรติน เอ รีแทคนิล แอคเนติน เอ หรือว่า เดอร์มาแคลส นะครับ กลุ่มที่สองคือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะดาพาลีน หรือว่าดิฟเฟอริน และยาในกลุ่มที่สามก็คือ อิพิดิโอ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นยาผสมระหว่าง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เบนแซกกับดิฟเฟอรินนะครับ ยากลุ่มนี้เนี่ยทั้งสามตัวใช้เหมือนกันก็คือทาวันละหนึ่งครั้งก่อนนอน ผลข้างเคียงที่พบได้บ่อยก็คือแห้งแดงลอกและระคายเคืองผิว และยาเนี่ยทำให้ผิวไวต่อแสง เพราะฉะนั้นทุกคนที่ทายาสิวกลุ่มนี้เนี่ยจะต้องทากันแดดทุกเช้านะครับ แล้วก็อีกหนึ่งข้อที่สำคัญก็คือห้ามใช้ยากลุ่มนี้ในคนที่ตั้งครรภ์ ถ้าเกิดใครใช้ยากลุ่มเรตินอยด์อยู่ แล้วรู้ว่าตั้งครรภ์ให้หยุดใช้ยาทันที คำถามที่ใครหลายคนมักถามหมอก็คือว่าแล้วสิวอุดตันเนี่ยไปกดสิวได้ไหม คำตอบก็คือไปกดออกได้นะครับ แต่ว่าเราห้ามกดสิวโดยที่ไม่ทายา เพราะว่าการกดสิวเนี่ยเป็นการรักษาที่ปลายเหตุ ถ้าใครอยากไปกดสิวเนี่ยหมอให้ทริคนิดนึงนะครับ ก็คือว่าควรทายากลุ่มเรตินอยด์เนี่ยสองสัปดาห์ก่อนไปกดสิวจะช่วยให้กดสิวออกได้ง่ายขึ้น สิวกลุ่มที่สองก็คือสิวอักเสบ แบ่งออกเป็นสิวอักเสบตุ่มแดง ตุ่มหนอง ก้อนสีแดง หรือว่าก้อนนูนแดงที่เรียกว่าสิวหัวช้างนะครับ แล้วสิวอักเสบล่ะ ใช้ยาทาสิวตัวไหนดี สำหรับยาทาที่รักษาสิวอักเสบได้ดี หนึ่งเลยก็คือเบนโซอิลเปอร์ออกไซด์หรือที่รู้จักกันในชื่อของเบนแซค ยาตัวนี้เนี่ยเอามาทาสิว สิวอักเสบวันละสองครั้งนะครับ หลายคนทาก่อนล้างหน้า ห้าถึงสิบห้า นาที ข้อดีของยาตัวนี้เลยก็คือไม่มีการดื้อยานะครับ สอง คือยาทาฆ่าเชื้อ เช่นคลินดาไมซิน อิริโทรไมซิน หรือว่าเมโทรนิดาโซล สามตัวนี้เนี่ยเลือกใช้แค่ตัวใดตัวหนึ่งก็พอนะครับ วิธีทาก็คือเอามาแต้มสิวอักเสบ เช้าเย็น พอสิวอักเสบหายแล้ว ให้หยุดใช้ยาทันที หมอไม่แนะนำให้เอามาทาทั่วหน้า หรือว่าแต้มสิวอุดตันนะครับ สิวอักเสบเป็นสิวที่สามารถมาฉีดสิวได้นะครับ โดยมักจะได้ผลดีในสิวอักเสบที่เพิ่งเป็นแรกๆ แต่ถ้าใครเป็นสิวอักเสบเยอะ รุนแรงระดับปานกลางจนถึงรุนแรงมากเนี่ยหมอแนะนำให้มาพบหมอผิวหนังนะครับ การกินยาสิวร่วมด้วยจะหายเร็วกว่า การทายาสิวอย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอ ต่อไปหมอจะสอนวิธีการแบ่งความรุนแรงของสิวนะครับ แบ่งออกคร่าวๆเป็นสามระดับความรุนแรง คือรุนแรงน้อย ปานกลางมาก รุนแรงน้อยเนี่ย ส่วนมากจะเป็นสิวอุดตัน หรืออาจจะมีสิวอักเสบ เช่นตุ่มแดงตุ่มหนองได้ทั้งหน้ารวมๆแล้วเนี่ยไม่เกินสิบจุด สอง คือระดับความรุนแรงปานกลาง คือคนที่มีสิวอักเสบตุ่มแดงตุ่มหนอง รวมกันแล้วมากกว่าสิบจุด และหรือมีสิวอักเสบก้อนนูนแดงน้อยกว่าห้าจุด และสามคือรุนแรงมากก็คือคนที่มีสิวอักเสบตุ่มแดงตุ่มหนองจำนวนมาก หรือว่ามีสิวก้อนนูนแดงโนดูหรือว่ามีสิวหัวช้างเยอะนะครับ กล่าวโดยสรุปอีกที คนที่เป็นสิวเนี่ยระดับความรุนแรงน้อยสามารถซื้อยาทาเองได้นะครับ ตามที่หมอแนะนำไปก็คือคนที่เป็นสิวอุดตัน แนะนำทายาในกลุ่มเรตินอยด์อย่างเช่นเรติโนอิน ดิฟเฟอริน หรือว่าอีพิดูโอ ส่วนในคนที่เป็นสิวอักเสบนะครับ ยาที่รักษาสิวอักเสบได้ดีก็คือเบนโซอิลเปอรอกไซด์หรือว่าเบนแซคและยาทาฆ่าเชื้อนะครับ เช่นคลินดาไมซิน อิริโทรไมซิน หรือว่าเมโทรนิดาโซล ระดับความรุนแรงถ้าเกิดเป็นความรุนแรงน้อยเนี่ยสามารถหายาทาเองได้ แต่ถ้าเกิดเป็นระดับความรุนแรงปานกลางจนถึงมากเนี่ยแนะนำว่าควรรีบพบหมอผิวหนังนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยถ้าเกิดรีบกินยากับทายาสิวเนี่ยจะรักษาได้เร็วกว่า ถ้าชอบคลิปนี้ของหมออย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้คนอื่นที่มีปัญหาเรื่องสิวด้วยนะครับ ก่อนจะจากกันเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเกี่ยวกับเคล็ดลับการดูแลผิวแล้วก็ปัญหาสิวที่หมอจะลงเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วมีปัญหาหรือว่าข้อสงสัยคอมเมนต์ลงข้างล่างได้เลยนะครับ และเดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย